สวัสดีค่ะปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้เรามาออกกำลังกายกันค่ะ เริ่มจากเรานอนหงายนะคะ และเราตั้งเข่าทั้งสองข้างขึ้นมา เข่าแยกห่างออกจากกันประมาณสะโพกนะคะ แขนเรากางไว้ ขนานกันกับลำตัว จากนั้นนะคะเราจะผลักขาทั้งสองข้างลงทางด้านซ้าย จากนั้นกลับมาตรงกลาง ผลักลงทางด้านขวา ซ้ายขวานับหนึ่งนะคะ จะทำเซตละ20 ทีค่ะ ซ้าย ขวา 2 ซ้าย ขวา 3 ซ้าย ขวา 4 ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขวา 5 6 ซ้าย ขวา 7 ซ้าย ขวา 8 ซ้าย ขวา 9 ซ้าย ขวา 10 พยายามกดเข่าลงเยอะๆนะคะ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอเคนะคะ คราวนี้เราก็พักระหว่างเซตได้นะคะ